ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันภาวิตา ลิสกุลนะคะ เป็นผู้อำนวยการสายงานบริหารองค์กร แล้วก็ผู้อำนวยการการตลาดของบริษัท TRC Construction จำกัดมหาชนค่ะ ก็บริษัท TRC Construction จำกัดมหาชนนะคะ เราเป็นผู้ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างครบวงจร ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลแล้วก็ Oil and Gas นะคะ โปรเจกต์อย่างที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเช่นการวางท่อหรือว่าสร้าง petrochemical plant นะคะ ก็คือบริษัทเนี่ยค่ะจะมุ่งเน้นเรื่องการส่งงานที่มีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานให้กับลูกค้านะคะแล้วก็มีการทำทั้ง ISO แล้วก็ OSHA เพื่อมาตรฐานความปลอดภัยที่ดีให้แล้วก็ส่งมอบงานคุณภาพตรงเวลาให้กับลูกค้าค่ะ ก็เนื่องจากว่าเราทำบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ เวลาแล้วก็มาตรฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าสมมติว่าข้อมูลเนี่ยคือเราต้องทำงานตลอด บาง site เนี่ยก็ทำตอนเช้าบาง site ทำตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมง หากเกิดอะไรขึ้นกับข้อมูลที่สำรองแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะเกิดปัญหาในการดำเนินการธุรกิจก่อสร้าง เพราะว่าเราต้องมีการใช้แบบตลอดเวลา ต้องมีการโหลดข้อมูล อัปโหลดข้อมูล แล้วก็sync ข้อมูลกับลูกค้าตลอดเวลาค่ะ ถ้าข้อมูลเกิดความเสียหายนะคะ ก็จะส่งผลกระทบหลายประการด้วยกัน ก็คือ 1 เราไม่สามารถที่จะทำงานได้ ตรงเวลา เพราะว่าพอข้อมูลเสียหายเนี่ยบางทีแบบอะไรที่เราทำอยู่กำลังอัปเดต หรือการใส่ข้อมูลเกี่ยวกับงานก่อสร้างให้กับลูกค้า หรือว่าการ ดำเนินอย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการที่จะ มอนิเตอร์การใช้ของแล้วก็การ มอนิเตอร์การดำเนินธุรกิจก่อสร้างในแต่ละวันนะคะ มันก็จะเป็นไปได้ลำบาก ก็ก่อนหน้าที่จะได้ใช้ Veeam นะคะ หรือว่าได้รู้จักกับ Veeam ทาง Veeam เนี่ย คือทางบริษัทได้มีการ backup site DR site อยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คือการ backup เนี่ยมันทำแค่วันละครั้ง ทำให้ข้อมูลเนี่ยคือตอนนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ข้อมูลสำรองเนี่ยไม่สามารถที่กู้นำกลับมาใช้ได้ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ down ไป ตอนนั้นเราก็เลยเกิดปัญหาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลที่เราอัปเดตเนี่ยหายไปเลยทั้งวัน ทำให้เราไม่สามารถกู้ข้อมูลที่เราต้องส่งงานให้กับลูกค้าได้ค่ะ ก็เลยต้องมานั่งทำกันใหม่ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าที่จะสามารถทำข้อมูลขึ้นมาได้อะค่ะ ก็จากเหตุการณ์ตอนนั้นที่เซิร์ฟเวอร์ล่มลงไป แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้100%นะคะ ก็ทำให้บริษัทเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญที่จะต้องการ backup ข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถกู้ข้อมูลกลับมาใช้ได้ให้ทันเวลานะคะ หลังจากที่พยายามค้นหานะคะ เราก็ได้มารู้จักกับ Cloud HM ผู้เป็นผู้ให้บริการ Cloud Service นะคะ แล้วทาง Cloud HM เนี่ยก็แนะนำให้เรารู้จักกับ Veeam ก็ตอนนี้ Service กับ Veeam ที่เราใช้อยู่นะคะ ก็คือเป็น Veeam Backup and Replication แล้วก็ Veeam Cloud Connect ค่ะ ก็จริงๆหลักๆนะคะหลังจากใช้ Veeam เนี่ยคิดว่าการปรับปรุงประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยจะมีในแง่ของ 3 มิติด้วยกันนะคะ อย่างข้อแรกหลักๆเลยก็คือความรวดเร็วในการกู้ข้อมูล ก็คือมันจะเร็วขึ้นกว่าการ backup ปกติประมาณ 10 เท่าด้วยกันนะคะที่เราสังเกตได้ แล้วก็ข้อที่2เนี่ยจะเป็นมิติเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เรามาใช้ Veeam เนี่ยทำให้เราไม่ต้องมี physical DR site ต่อไป การที่ใช้ cloud เข้ามาเนี่ยค่ะทำให้การเช่าสำรองข้อมูลเนี่ยค่ะประหยัดได้มากถึง 50%ด้วยกันนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากถึง 50%ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของคนนะคะ ก็คือหลังจากพอมี cloud แล้วเนี่ยค่ะก็คือมีผู้ช่วยดูแลระบบให้ทำให้เราสามารถลดคนในการมาดูแลเซิร์ฟเวอร์ได้ถึง 20%ด้วยกันค่ะ ก็คิดว่าทางบริษัทที่จะขยายต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทางเราก็ได้มีบริษัทลูกอะไรขึ้นมา Veeam แล้วก็ Cloud HM ก็จะเป็น solution ที่เราพร้อมที่จะเลือกใช้ เนื่องจากทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเราก็เห็นความสำคัญในการดำเนินธุรกิจอย่างรวดเร็ว แล้วก็การสำรองข้อมูลที่อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะ ก็คิดว่ายังไงคือเราก็ยังจะใช้ Veeam แล้วก็ Cloud HM ต่อไปนะคะ